GakuDesu กราบสวัสดีมิตรรักแฟนช่อง GakuDesu นะครับ วันนี้มาพบกับศึกชิงเจ้าแห่งอูฟูฟูประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาทำศึกชิงเจ้าแห่งโทคุซัตสึเรื่องที่ผมชอบทำไมถึงจะต้องเป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับ คือปกติแล้วเวลาผมจะมาทำศึกชิงเจ้าอะไรแบบเนี้ย มันจะต้องเป็นเรื่องที่ดี มันจะต้องเป็นเรื่องที่สนุกนะครับทำไมคลิปนี้ผมถึงเอาความชอบของตัวเองมาตัดสิน เพราะว่ามันมี kamen rider บิวอยู่ครับทุกคน คือถ้ามันมีไอ้เจ้าตัวนี้มาผมมองว่าเอ้ยมันอาจจะเข้าไปถึงรอบชิงได้เลย ดังนั้นถ้ามันมี kamen rider บิวอยู่ผมก็กลัวว่าคนดูจะดูคลิปนี้แล้วไม่สนุกนะครับ เพราะเหมือนว่าเอ้ยหวยล็อกว่ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง kamen rider บิวมันเป็นเรื่องที่ดีก็จริง แต่ผมก็ไม่ได้ชอบที่สุดไง เออ ดังนั้นก็เลยแบบว่าเอ้ยมันอาจจะสูสีหน่อยถ้าเอาความชอบของผมมาตัดสินนะครับ เออ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นเออเอาโทคุซัตสึเรื่องที่ผมชอบที่สุดละกัน ไม่เอาเรื่องที่มันดีที่สุดเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับผม โอเค ถ้าทำความเข้าใจกันตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ คู่แรกนะครับอ่าชาลีบัน Next Generation กับ Machine Man อ่ะเออก็คือเอาจริงๆก็ไม่เคยดูทั้งคู่นะครับ แต่ก็อ่ะถ้ามาแบบนี้ผมขอตัดสินที่ดีไซน์แล้วกัน ผมรู้สึกว่าชอบชาลีบัน แล้วอันเนี้ยมันเหมือนเป็นชาลีบันภาคที่เขาเอามาทำเมื่อปีประมาณ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ราวๆนี้นะครับ ผมจำปีแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ก็เลือกชาลีบันแล้วกัน อ่าโชโกเซนชิ เชนเจเรียนกับ kamen rider ฮิบิกินะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนะผมไม่เคยดูแล้วฮิบิกิอ่ะผมดูแล้วผมก็รู้สึกชอบมันนะเออถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ชอบแต่ผมอะรู้สึกว่าผมชอบฮิบิกินะครับ ก็ขอเลือกฮิบิกิแล้วกัน kamen rider จีโอกับอุลตร้าแมนแม็กซ์เหรออ่า จีโอก็ดูไม่จบแม็กก็ดูไม่จบเอ่อถ้าให้เลือกสองเรื่องนี้จริงๆก็ขอเลือก จี โอ ละกันเพราะมันยังมีความสวิตแฟนๆ kamen rider ได้อยู่นะครับจีบันกับไกเฟิร์ดเคยดูทั้งคู่นะครับในตอนเด็กแต่ถ้าเลือกจริงๆอ่ะผมขอเลือกไกเฟิร์ดครับเพราะว่าผมรู้สึกผูกพันกับมันมากกว่าอีกอย่าง เพลงเปิดของมันเพราะมากๆเลยสำหรับไกเฟิร์ดอ่ะโอเรนเจอร์กับไวลักเจอร์เหรอเอ้ยผมขอเลือกโอเรนเจอร์เพราะโอเรนเจอร์คือซูเปอร์เซนไตเรื่องแรกที่ผมดูเลยนะ อันนี้ผมจำได้เลย ผมดูโอเรนเจอร์เป็นเรื่องแรกนะครับสำหรับซูเปอร์เซนไตเอาโอเรนเจอร์แล้วกันโกกุนไฟกับโชจินบาลอมวันเนาะก็ไม่เคยดูทั้งคู่เนาะแต่ช่องเรามันทำเซนไตไรเดอร์นะก็คงต้องเลือกเซนไตไว้ก่อนแหละครับ คือเอาง่ายโทคุซัตสึพวกเมทัลฮีโร่อะไรแบบนี้ถ้ามันเอามาแทบจะปัดตกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมดูน้อยมากๆเออถ้าอุลตร้าแมนเซนไตไรเดอร์เออค่อยคุยกันได้หน่อย kamen rider โอส oh my god เพิ่งบอกว่าดูน้อยมากๆแต่ผมผูกพันกับเซเซอร์เอ็กมากเลยอะผมดูแล้วผมโคตรชอบเลยเซเซอร์เอ็กอะตอนเด็กอะแต่โอสมันก็ดีนะโอ้ยมาคู่นี้อ๋อโอ้ยเลือกยากอ้าย อ่ะถามถึงความชอบแล้วกัน ถ้าความชอบส่วนตัวผมขอเลือกเซเซอร์เอ็กครับ เอ้ยผมดูมันตั้งแต่เด็กอะมันอินอะมันผูกพันอะเออมันก็เลยชอบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราตัดสินจากความชอบนะวินสเปกเตอร์กับเคียวริวเจอร์ก็เอ้ยผมชอบดีไซน์วินสเปกเตอร์นะ เอาง่ายว่าเมทัลฮีโร่แทบทุกตัวผมชอบดีไซน์มันมากๆนะ แต่ก็นะผมมาทันกับเคียวริวเจอร์มากกว่านะครับ ทันตอนที่มันฉายเลยก็ต้องขอเลือกเคียวริวเจอร์ด้วยความผูกพันแหละ และอีกอย่างมันก็ฉลองครบรอบสิบปีไปด้วยซันวาลคันกับมาจิเรนเจอร์เหรอ ก็ส่วนตัวผมก็ยังคงรู้สึกว่าผมชอบมาจิเรนเจอร์นะซันวาลคันมันก็ไม่เคยดูเนาะแล้วผมก็ดูมาจิเรนเจอร์จบไป ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกนะครับกริดแมนกับอุลตร้าแมนเซิร์ชโอ้โห มันเจอกันผิดคู่ไปหน่อยวะกริดแมนก็เคยดูตอนเด็กก็สนุกมากแต่อุลตร้าแมนเซิร์ชอะมันตลกทั้งสนุกทั้งตลกแล้วก็ตอนเด็กแล้วผมดูซ้ำบ่อยมากๆนะครับก็ขอเลือกเซิร์ชว่ะ โอ้โห จูเรนเจอร์กับดีเคด <laughs> เออ จูเรนเจอร์มันเรียกได้ว่ามันก็เป็นตำนานกันจริงนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อินกับจูเรนเจอร์ขนาดนั้น ถ้ามาใน part ของจูเรนเจอร์ผมจะไปอินกับ Power Ranger ซะมากกว่านะครับ แต่ดีเคดอะอย่างที่หลายๆคนรู้เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชื่นชอบโทคุซัตสึจนถึงทุกวันนี้ก็คงต้องให้มันจริงๆนะครับ ไกมูกับจัมโบเอจัมโบเอผมก็ดูตอนเด็กแหละ แต่ถ้ามาจริงๆก็คงต้องเลือกไกมูครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างของไกมูมันมันเอื้อให้มันชนะจัมโบเอได้เยอะครับ ก็ชาร์จกับโอ้ไอดอลมิราเคิลจูน เอาอะไรมาให้ผมเลือกครับเนี่ย <laughs> เลือกก็ชาร์จแล้วกันเลือกก็ชาร์จแล้วกันเออถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่ได้ดูก็ชาร์จนะแต่ผมติด mechanic เข็มขัดของมันมากเลยชอบชอบเก็บสะสมการ์ดนะครับการ์ดมันสวยมาก B Fighter กับอุลตร้าแมนจีดเหรอ B Fighter อ่ะผมเคยดูผ่านๆแต่จีดอ่ะผมดูจบ แต่ถ้าถามความชอบจริงๆ ผมชอบ B Fighter ครับผมชอบดีไซน์มันทั้ง B Fighter ธรรมดาและ B Fighter คาบุโตะเลย อีกอย่างไอของเล่นเนี่ยผมเคยมีงานกล่องด้วยแต่แบบนะหายไปแล้วเสียดาย ตอนนี้ราคาพุ่งสูงมากเลย ตอนนั้นได้มาแค่แบบไม่กี่ร้อยสามสี่ร้อยเอง เออเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะเออเสียดายเสียดายเสียดายเลือก B Fighter ว่ะโอ้โอ้โอ้ What the โอ้ทำไมมึงต้องมาเจอกันด้วย คือ Time Ranger อ่ะคือซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดในฝั่งเซนไตเว้ย แล้วอุลตร้าแมนไกอาคือซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดในฝั่งอุลตร้าแมน โอ้ทำไมมึงต้องมาเจอกันด้วยวะ โอ้ยผมไม่อยากเลือกเลยทุกคน โอ้ยแต่ถ้ามันต้องเลือกจริงๆอ่ะ เสียเสียใจว่ะ โอ้ย ไกอามันควรจะไปรอบลึกกว่านี้นะ ผมเสียใจมากๆว่ะ ขอเลือก Time Ranger แล้วกัน Time Ranger ครับยังไงก็ต้อง Time Ranger คิไคเดอร์กับ Robot Detective เหรอเออมันโอ้โหถ้านับดีไซน์จริงมันแทบไม่ต่างกันเลยนะ เออแต่เลือกคิไคเดอร์แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกเราคุ้นคุ้นหูกับคิไคเดอร์มากกว่านะครับ แซด โอ กับกัปตันอุลตร้าเหรอ เอ้ยกัปตันอุลตร้าผมไม่เคยดูอ่ะ เอ้ยแต่ดูทรงแล้วมันน่าสนใจมากเลยนะ แต่มามวยนี้ไงก็ต้องขอเลือก แซด โอ ไว้ก่อนครับ เพราะในบรรดาไอ้ kamen rider ยุคมืดอะผมชอบ แซด โอ ที่สุดแล้วนะครับ ทีก้ากับ Red Q ไฟ เออสบายใจครับที่มันยังมาเป็น Red Q ไฟ นะ ถ้ามา Red Q โฟร์ นี่ผมก็เลือกยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ก็ขอเลือกเป็นทีก้าแล้วกันครับ เพราะ Red Q ไฟ ผมรู้สึกว่าเออมัน ถ้าเทียบกับเรื่องรุ่นพี่ก่อนหน้าแล้วผมรู้สึกว่า Rescue Five มัน drop ไปพอสมควรนะ เดคเกอร์กับ Godzilla versus เอ้ย Godzilla อ๋อโทโคซัตสึเนาะในยุคนั้น Godzilla ยังนับว่าเป็นโทคุซัตสึอยู่นะครับ ก็ไม่เคยดูอ่ะ Godzilla ในยุค Millennium หรือยุคเก่าไม่เคยดูเลยผมเพิ่งมาดู Godzilla เวอร์ชันญี่ปุ่นเอาจริงๆก็ภาคชิน Godzilla นี่แหละครับ ก็เลือกเดคเกอร์แล้วกันครับเดคเกอร์ถึงแม้ว่าจะยังดูไม่จบแต่ก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราก็ยังชอบเดคเกอร์อยู่ <laughs> เลือกยากอีกแล้วโว้ย ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้ชอบสองเรื่องนี้ขนาดนั้นชอบแหละ ถามว่าชอบไหมชอบ แต่มันก็ยังไม่ได้ชอบถึงขั้นแบบว่า top tier ขนาดนั้น โอ้ให้เลือกจริงๆก็ขอเลือกไฟก่อนแล้วกันนะ ขอเลือกไฟก่อน ขอเลือกไฟก่อนอ๋อก็ซิล่า versus อีกแล้วอ่ะกับอุลตร้าแมนไทกะ อันเนี้ยไม่เคยดู อันเนี้ยไม่ชอบ อ่ะในเมื่อเราไม่ชอบเราก็เลือกเรื่องที่เราไม่เคยดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จัดเอาแบบเรื่องที่เราชอบนะ ในเมื่อเรื่องนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่เลือกมันนะครับ เหตุผลง่ายดิ อือหือ คูกะกับ The First The First อะผมก็ชอบในการตีความอะไรของมันหลาย ๆ อย่างนะในการที่เอา kamen rider หนึ่งมาตีความใหม่อะแต่ยังไงผมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยคูกะมันทำออกมาได้ดีมาก ๆ ใน part ของเนื้อเรื่องการสืบสวนอะไรแบบนี้ก็ต้องขอเลือกคูกะครับก็ซิล่าอีกแล้วกับไดนายังไงก็ต้องขอเลือกไดนาครับ ถึงแม้ว่าในบรรดา ที ดี จี ผมจะชอบไดนาน้อยที่สุดเนาะ แต่ก็ยังชอบมันอยู่นะ แค่ชอบน้อยที่สุดแค่นั้นเองครับ อุ้ยเกียร์บันกับก็ซิล่าเอ่อเมกะก็ซิล่าเอ้ยผมชอบเกียร์บันอ่ะผมชอบเกียร์บัน ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยดูเกียร์บันในภาคต้นฉบับนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์ชอบเพลงอะไรของเกียร์บันมาก แล้วภาค The Movie ที่มันทำเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็ขอเลือกเกียร์บันแล้วกันก็ซิล่ากับชิน kamen rider อันนี้น่าจะก็ซิล่าภาคแรกเลยนะฮะ ตำนานนะตำนานแต่ถ้าถามความชอบอ่ะก็ยังคงให้ชิน kamen rider อยู่ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของชิน kamen rider มันจะเล่าออกมาธรรมดาธรรมดา แต่ผมรู้สึกว่าเทคนิคในการเล่าของผู้กำกับแม่งค่อนข้างที่จะ unique แล้วแม่งดูอินดี้จัดๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเทคนิคในการเล่าเรื่องของชิน kamen rider มากๆครับอุลตร้าแมนกิงกาครับ มากุมะไทชิเหรอ เอ้ยมันดูประหลาดมากเลยอะ <laughs> มันดูแบบ เอ้ยเมื่อก่อนนี่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรมัน present ถึงความเป็นโทคุซัตสึในยุคก่อนได้ดีนะ เออมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งอะแต่ถ้ามาแนวนี้ก็ต้องก็ต้องเลือกกิงกะครับ เพราะว่าผมทันในตอนที่กิงกะมันเริ่มฉายเนาะ เออ ก็เลือกกิงกะแล้วกัน อุลตร้าแมนกับจูโอเจอร์จูโออ่ะมันก็เออถึงผมจะดูไม่จบ ผมก็ดูไปประมาณแบบสิบกว่าตอนยี่สิบตอน มันก็รู้สึกว่ามันก็เพลินๆนะ แต่อุลตร้าแมนอ่ะผมรู้สึกว่าเราผูกพันมาตั้งแต่เด็กเนาะเออโดยเฉพาะภาคแรก ภาคเซเว่นภาคแจ็คอะไรอย่างเงี้ยเราผูกพันมาตั้งแต่เด็กครับ ยังไงก็ต้องขอเลือกอุลตร้าแมนครับอุลตร้าคิวกับเบรฟเวอร์เซเว่นก็เลือกเบรฟเวอร์เซเว่นครับ เราทันดูครับ เราทันดู แล้วก็เพลงก็สนุกด้วยอุลตร้าคิวอ่ะไม่ทันจริงๆ เก่าไว้ครับโกโก้ไฟกับซูเปอร์วันเหรออ่าโกโก้ไฟก็ทันดูตอนเด็กซูเปอร์วันก็ทันดูตอนเด็กอ่าเลือกไงดีวะอ่ะผมเลือกซูเปอร์วันแล้วกันผมชอบดีไซน์ครับเดนโอ โหเดนโอกับแบ็ก อาร์ เอ็กซ์ คือ Black อาร์ เอ็กซ์ อะผมก็ชอบนะ ตอนเด็กผมรู้สึกว่าเออมันเป็นไรเดอร์ที่สนุกอะแต่มาจริงๆผมก็คงต้องชอบเดนโอมากกว่าว่ะ หลายๆ องค์ประกอบของเดนโอมันเอื้อให้แบบว่ามันเอื้อให้ชอบมากกว่านะครับ Kikaider Reboot กับกรีนแมนเหรอเอ้ยผมต้องเลือก Kikaider Reboot เพราะผมเคยดูนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบดีไซน์ของมันด้วยนะครับกรีนแมนไม่เคยดูจริงๆ แล้วมันดูน่ากลัวมันดูประหลาดงี้ไม่รู้ฮะเอ้ยแต่ผมชอบเสน่ห์ของโทคุซัตสึยุคเก่ามากเลยนะ Drive กับก็ซิล่าเลือก Drive ครับเลือกไม่ยากครับคู่นี้เอ้ยดีใจที่บิวไม่มา ดีใจที่บิวไม่มา โอ้ แซด โอ กับไฟอ่ะอ๋อเอาจริงๆก็คงต้องเลือกไฟแหละครับ เออมันองค์ประกอบอะไรหลายหลายอย่างของไฟมันชวนให้น่าเลือกมากกว่านะครับ แซด โอ เสียดายตรงที่มันเป็น movie แค่ สี่สิบเจ็ด นาทีก็จบแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันไม่อินเท่าไหร่แต่ไฟอ่ะมันเป็นซีรีส์อะไรไงเออมันเลยทำให้เราอินได้มากกว่านะฮะ Decade กับ Brave Seven ก็ก็ยังคงต้องเลือก Decade ก่อนนะครับ Brave Seven นี่เราเคยดูก็จริงแต่ เออ แต่ถ้าให้เลือกเอาเข้าจริงเราก็คงต้องเลือก Decade แหละมาจิเรนเจอร์กับชาลีบันก็เลือกมาจิเรนเจอร์ครับ เราเอาที่เราเคยดูไว้ก่อนเนาะเรารู้สึกว่าเออในเรื่องมาจิเรนเจอร์ก็ทำออกมาได้สนุกครับ เลือกไม่ยากครับคู่นี้เลือกไม่ยากครับไทม์เรนเจอร์เท่านั้นโอเรนเจอร์ก็ซิล่าก็ต้องขอเลือกโอเรนเจอร์ครับด้วยความว่าเป็นเซนไตเรื่องแรกที่ผมดูเลยนะก็ชาร์จกับเกียร์บันเนาะเออเลือกไงดีวะ เอาผมยังคงเลือกก็ชาร์จอยู่เพราะว่าผมชอบดีไซน์ผมชอบ artwork ตรงการ์ดแล้วโปสเตอร์นี้ทำออกมาได้เท่นะครับ Kikaider กิงกะอ่ะในเมื่อเรามี Kikaider Reboot ไว้แล้ว เราก็ต้องขอเลือกกิงกะไว้ก่อนนะครับ เพราะเราโตมากับกิงกะนะครับ Kikaider อาจจะไม่ทันดูนะในเวอร์ชันนี้เออแต่กิงกะผมทันตอนที่มันฉายนะครับเด็กเกอร์กับไกเฟิร์ดเลือกไกเฟิร์ดครับไกเฟิร์ดเราผูกพันมากกว่า เราตอนเด็กเราชอบดูมากกว่านะครับ จี โอ กับ Super One ก็ขอเลือก จี โอ ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเออมันสดใหม่กว่า แล้วก็นั่นแหละมันขายรุ่นพี่ เราชอบการที่เขาเอารุ่นพี่ในบางคนกลับมานะครับ คูกะกับโกกุนไฟเลือกคูกะครับ เพราะว่ากำลังดูอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีนะครับ โอ้โห โอ้ยผมไม่คิดว่ามันจะมาเจอกันไวขนาดนี้ว่ะเอ้ยเอาจริงอ่ะผมอยากให้ชิน kamen rider เข้ารอบลึกกว่านี้นะ เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบเทคนิคการเล่าเรื่องของชิน kamen rider มากๆนะครับ มันดูอินดี้ดีอ่ะเออสไตล์การเล่าเรื่องของมันมันดูเป็นหนังแบบหนัง geek หนังเนิร์ดดีอะครับเออแต่ยังไงก็ต้องขอเลือกทีก้าไว้ก่อนนะ เพราะทีก้าเป็นอุลตร้าแมนที่ทำให้ผมกลับมาดูอุลตร้าแมนได้จริงๆนะไกมุกับบีไฟเตอร์ไกมุอยู่แล้วครับโอ้โหมัน หลายๆองค์ประกอบไกมุมันสนุกครับ เซิร์ชกับไดนาถ้าเอาความชอบจริงอ่ะผมชอบเซิร์ชครับ เพราะว่าด้วยความว่ามันเป็น movie เนาะสองภาคอะไรเงี้ยมันเสพง่ายกว่ามันดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับอย่างไดนาพอเราดูจบรอบนึงแล้วเราก็คิดหนักอยู่ว่าเออจะดูอีกรอบดีไหมแต่เซิร์ชอะเราสามารถแบบดูได้แบบเรื่อยๆนะครับเพราะด้วยความว่ามันเป็น the movie อะไรแบบนี้เนาะก็ขอเลือกเซิร์ชครับมันสนุกและตลกดีครับฮิบิกิกับเซเซอร์เอ็กถึงแม้ว่าผมจะชอบฮิบิกิยังไงก็คงต้องขอเลือกเซเซอร์เอ็กครับเพราะว่าใน part ของเนื้อเรื่องเซเซอร์เอ็กทำออกมาได้สนุกกว่าฮิบิกิจริงๆครับอุลตร้าแมนกับคิไคเดอร์รีบูทก็เลือกอุลตร้าแมนครับไม่ยากครับ โอ้ ไม่ ไม่นะ มาคู่นี้เลยเหรอ เอ้ยเดนโอผมก็ชอบนะ แต่ถ้าถามว่าผมอินกับ เรื่องไหนมากกว่ากันผมคงต้องเลือกไดรครับ ไดรนะผมอินกับไดรมากกว่า มันมันมันมีมันมีความทรงจำกับผมด้วยแหละไดรอ่ะเออ ดีเคดกับไฟอ่ะอะคู่นี้ผมก็ยังต้องขอเลือกไฟนะ ยังไงผมก็รู้สึกว่าผมชอบในองค์ประกอบของไฟหลายๆอย่างมากกว่าดีเคดนะครับ อุลตร้าแมนกิงกากับเซเซอร์เอ็กก็คงต้องขอเลือกเซเซอร์เอ็กครับอืมเราดูเยอะเราดูบ่อยเราดูตามทีวีมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีคะแนนด้านความทรงจำมาด้วยอ่ะเออหลายๆเรื่องที่ผมให้เลยเพราะว่าเอ้ยเราทันดูในทีวีในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่เข้ามานะครับการจะดูการ์ตูนหรือว่าหนังแปลงร่างแต่ละเรื่องก็ต้องรอให้ทีวีเอามาฉายเนาะอย่างกิงกะมันมาในยุคที่เออเราทันดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเราหาดูได้ง่ายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นคะแนนในส่วนด้านความทรงจำอะไรอย่างนี้ก็จะถูกลบออกไปนะยังไงก็ต้องเลือกเซเซอร์เอ็กครับ โอ้ ไดรกับคูกะคือคูกะผมทันดูตอนเด็กนะทันดูแบบซื้อแผ่นมาดูเคยดูจบไปแล้วตอนเด็กตอนนั้นเพื่อนมันสั่งแผ่นในเน็ตมานะครับเป็นแผ่นแบบประมาณว่า วี ทู ดี แล้วแบบสี่แผ่นจบอะไรอย่างเงี้ยก็แผ่นหนึ่งก็มีสิบกว่าตอนอะไรแบบนี้นะครับก็ยังคงต้องขอเลือกไดรมากกว่านะครับเพราะไดรมันมาในจุดที่เออมันมีความทรงจำกับผมในช่วงที่ไดรมันฉายในช่วงที่ผมเก็บสะสมไดรมันเป็นช่วงชีวิตที่ผมมีความสุขมากๆนะครับผมก็คงต้องขอเลือกไดรไว้ก่อนนะ จี โอ กับทีก้าอ่าอันนี้เลือกไม่ยากครับทีก้าครับอันนี้ได้เรื่องความทรงจำจริงๆไกมุกับมาจิเรนเจอร์ก็เลือกไกมุเช่นกันครับเพราะผมรู้สึกว่าช่วงที่ไดกับไกมุฉายอ่ะมันเป็นช่วงที่ตอนนั้นผมเพิ่งเข้าวงการโทคุซัตสึแล้วมันเรายังเป็นเด็กที่สดใสอยู่นะครับเออแล้วพอเห็นสองเรื่องนี้มันทำให้เราย้อนนึกถึงในช่วงวัยนั้นนะฮะอันนี้มันเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตด้วยนะเนี่ยผมจะบอกให้โอ้โหอุลตร้าแมนกับไกเฟิร์ด เลือกไกเฟิร์ดครับเลือกไกเฟิร์ดเพราะว่าอุลตร้าแมนก็ก็เคยดูอะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบไกเฟิร์ดมากกว่าโอเรนเจอร์กับเซิร์ชเลือกโอเรนเจอร์ครับอย่างที่บอกเป็นเรื่องแรกของซูเปอร์เซนไตที่ผมดูนะเออยังไงผมต้องขอเลือกโอเรนเจอร์ครับก็ชาไทม์เรนเจอร์ไทม์เรนเจอร์ครับมันยังไงก็ไทม์เรนเจอร์ครับ อ่าไฟกับไกมุไฟอ่ะผมชอบก็จริงนะแต่มันยังไม่ได้อยู่ที่ top tier ของผมแต่ไกมุอ่ะมันคือ top tier ของผมเว้ยแต่มันอาจจะไม่ใช่ที่สุดของ top tier ของผมไงเออยังไงก็ต้องขอเลือกไกมุไว้ก่อนครับไดกับเซเซอร์เอ็กเหรอ เออขอเลือกได้ครับขอเลือกได้ขอเลือกได้มันได้เรื่องความทรงจำในช่วงจังหวะชีวิตด้วยแหละ Time Ranger กับ O Ranger อ่ะผมให้ตรงที่มันคือเรื่องที่ผมชอบที่สุดในซูเปอร์เซนไตนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีไซน์เท่แล้วก็ตอนเด็กเราอยากดูมากๆพอได้ดูแล้วไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังสำหรับ Time Ranger ทีก้ากับไกเฟิร์ดก็นายมาไกลมากๆครับไกเฟิร์ดยังไงก็ต้องขอเลือกทีก้านะครับโอ้ย เฮ้ยผมอยากให้คู่นี้เป็นคู่ชิงมากเลยครับทุกคน ผมอยากให้คู่นี้เป็นคู่ชิงมากๆเลยครับ คือ Time Ranger มันก็ดีในเรื่องอะไรมันก็ดีมันได้เรื่องความพยายามของเราในสมัยก่อนที่เราอยากจะดูมันไดรฟ์มันก็ชอบในช่วงจังหวะชีวิตที่มันเข้ามานะครับ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เออชีวิตผมก็มีความสุขที่สุดแล้วในช่วงนั้นนะครับโอ้ยเลือกยากว่ะ อ๋อ อ๋อผมขอเลือกไดครับ ผมขอเลือกไดถ้ามันจะต้องให้ผมเลือกจริงๆ ผมคงต้องขอเลือกไดก่อนนะครับ ไกมูกับทีก้า ผมอยากความดันขึ้นในช่วงท้ายครับ ผมเลือกไกมูครับ เอาจริงผมก็ชอบทั้งคู่แหละ ผมก็ชอบทั้งคู่แหละ ผมอยากให้มันสูสีกับคู่ชิงหน่อย ถ้าผมเลือกทีก้าไปไดจะชนะแน่นอนครับ ไปสองเรื่องที่มาในเวลาติดกัน แล้วเรียกได้ว่าสนุกไม่แพ้กันเลย แต่ถ้าใน part ของเนื้อเรื่องอะไกมูจะสนุกกว่านะครับ แต่ถ้าถามเรื่องความชอบอะผมก็ชอบทั้งคู่อะ <laughs> มันเลือกยากมากๆเลยนะ แต่ไกมูผมจะรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครอะไรหลาย ๆ ตัวมันมันมันมีหลายมิติมากเลยนะเออ character หลาย ๆ ตัวมันมีทั้งตัวที่ทำให้เรารักและทำให้เราไม่ชอบอะไรแบบนี้แต่ไดอะตัวละครหลาย ๆ ตัวมันสร้างให้เราผูกพันนะครับ มันสร้างมาให้เราผูกพัน เออเราอินกับความสัมพันธ์ของชินโนสุเกะเบลซังอ่าหรือแม้กระทั่งคิริโกะเองเราชอบใน character ของเชดหรือแม้กระทั่งแก๊งรอยมิวแก๊งตำรวจเอาง่ายๆว่าเออไดมันทำดีในด้าน character นะครับอืมผมก็ยังรู้สึกว่าคู่ชิงจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าผมอยากจะให้ไกมุมาสูสีก็จริงอ่ะแต่ผมยังรู้สึกว่าไอ้ไดนี่น่าจะคือที่สุดแล้วสำหรับผมนะในด้านของความชอบแล้วกัน Yeah แต่เอาจริงๆอะใน Kamen Rider นะครับไดก็ยังคงไม่ใช่เรื่องที่ผมชอบที่สุดหรอก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ เรื่องที่ชอบที่สุดอะผมมีหลายเรื่องครับ ดังนั้นถ้าให้เลือกมาสักหนึ่งเรื่องอะผมไม่สามารถเลือกได้นะ แต่ถ้ามันมาแข่งกันใน way ที่ต้องแบบว่าต้องเลือกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลือกตามคอนเทนต์ตามความเหมาะสมของเนื้อหานะครับ ก็ประมาณนี้อย่าไปซีเรียสจริงจังมาก ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปแบบเอ้ยไหนพี่บอกไม่อันนี้ไงไหนพี่บอกไม่มีเรื่องที่ชอบที่สุดไหนพี่บอกแบบไม่ชอบในนี้อย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสกับมันครับเสพเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับผมก็โอเค ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesu ด้วยนะครับศึกชิงเจ้าแห่งอูฟูฟูในราวถัดไป เราจะมาทำเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ หรือว่าใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็วางคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเออเผื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำคลิปในอนาคตนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย